แล้วผมก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยที่เฮอฮัมรอยฟรีไฟกันด้วยผมทุยกันทุกคนด้วยผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องHPD ช่องพระแขกแห่งการไทยด้วยผมทุยไม่ใช่ละก็วันนี้ผม มาอยู่กับผมนะช่อง MOCHI กันเช่นเคยนะวันนี้ก็มาแจก โค้ดฟรีไฟกันนะชวนผู้ชมครับคือแบบคืออยากให้นะอยากให้ที่แบบคนที่แบบน้องๆที่แบบ ยังขอตังค์พ่อแม่อยู่นะผมท่านผู้ชมครับ เชียอะไรเนี่ย ก็นะท่านผู้ชมครับ โอเคนะผมนะ ก็อยากให้ น้องๆที่แบบไม่มีตังค์นะแบบคือแบบไม่มีจริงๆอ่ะ ถ้าแบบใครที่แบบบ้านมีฐานะนะอันนี้อย่านะอย่าเม้นนะโอเค เดี๋ยวไม่ได้เข้านาน กติกาค่อยไปฟังอีกทีนะ เดี๋ยวผมมาดูก่อนไม่ได้เข้านานมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวะ เย็ดชุดโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนี่มีสายฟ้าด้วย แต่นะ ก็ได้แหละ ยืด โอ้โคตรเท่เลยชุดอาบน้ำนะใช่ไหมครับยืดอันนี้มงกุฎอู้ยิ่งเท่เลยเยียบพระเจ้าเยียบแต่งตัวพระเจ้า ไปครับ นะ นะท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เนี่ยผมมาแจกฟรีๆเลยสำหรับ1คนนะ1คน1สิทธิ์ใครจะเป็นผู้โชคดีนะทุกคนครับ นะ เล่นมาเยอะละเกมมาแจกบ้างนะทุกคนครับ <laughs> นะ แจกประมาณ1,600 1,000ทำไมมันอยู่กลางวะ แจกนี่ผม 1,060 เพชรนะทุกคนครับมูลค่าประมาณ370 บาท ไทยนะ แจกฟรีๆเลยผม1คนนะกติกาคือ <coughs> เดี๋ยว ค่อยไปฟังกติกามาดูก่อนไม่ได้เข้านาน มีอะไรเข้ามาบ้าง นี่ก็มาอยู่กับ Free Fire Max ครับผม <coughs> ยิงปืน ยิง กระเป๋า ตัวอะไรตัวตุ่น <laughs> เฮ้ยหน้าเหมือนตัวตุ่นเลย เนี่ย เยสลัคกี้โรโย แบบไดมอนด์ ชุดโคตรเท่โคตรเฟี้ยว เอ้ยปืนอะไรวะเนี่ยAC 80 Royal Winter จีสีทอง ใส่แล้วเหมือนเฟี้ยวเหมือนพวกคนรวย ส่วน Lucky Royal เป็นปืน ง่วเฟี้ยวอยู่นะ ก็มาดูกิจกรรมกันบ้างนะผมนะ เฮ้ยสีแก๊ง สีโตปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละ เย้ reload mode คุณครู ยึดกระเป๋าเว้ยกระเป๋านี่โคตรเท่เลย เชี่ยโคตรเท่เลยกระเป๋าตัวนี้นะเนี่ยไอตัวเนี่ย ชิด ว่า เท่พอสมควรนะอุ้ยชุดนอน โหโคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว มีลายด้วยขี้กากไปไหนขี้กากเดี๋ยวเนี่ย ไม่ได้เข้านานอันนี้คืออะไรวะ อันนี้มันคืออะไรวะ กระเป๋าเอ๊ะกระเป๋าลาย เป็นแบรนด์ กระเป๋า กักวิญญาณเฮ้ยกักวิญญาณนะ อันนี้ก็ดาบมาใหม่นะเยสสีฟ้าท่านผู้ชมครับกูโคตรเฟี้ยว มันต้องอะไรวะเนี่ย ดีแท็กนะ ดีแท็กนะสำหรับใครที่อยากได้ก็นั่นแหละดีแท็กนะแต่ผมไม่ได้โฆษณาไง ไม่ได้สปอนก็ไม่พูดเยอะ เอสมาใหม่โคตรเยอะโอเคนอกเรื่องไปละ นะ อันดับแรก <coughs> ใครที่อยากได้เพชร1060 เพชรนะท่านผู้ชมครับ กติกาหนึ่งคือ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นะกติกาหนึ่งคือ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนี่คือหนึ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง สองคือ เม้น UID ไว้ UID คืออะไรผม UID ก็คือ นี่นะผมเนี่ยไอ้ขวามือเนี่ยUID เม้นว่าเม้น UID แล้วก็เขียนไว้ด้วยว่าทำไมถึงอยากได้ เพราะเหตุผลอะไรถึงอยากได้นะผมนะท่านผู้ชมครับผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์นะ มีพันผมก็จะอ่านพันนะ ถ้าใครเขียนแบบโดนใจผมนะผมก็จะให้ฟรีๆเลยหนึ่งคนนะท่านผู้ชมครับ โอเค 3ข้อสุดท้ายคือ ไปกดติดตาม Facebook ส่วนตัวผมนะท่านผู้ชมครับ ไปกดติดตามนะเพราะว่าถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรผมจะอัปเดตทาง Facebook นะแล้วก็ มีเกมอะไรผมก็จะลงแบบไลฟ์สด live stream ก็จะ stream ในเฟซนั่นแหละนะท่านผู้ชมครับ กดติดตาม Facebook ผมนะ จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะท่านผู้ชมครับหรือว่าใต้คอมเมนต์นะ นั่นแหละ อย่าลืมนะ3ข้อนี้นะ3หรือ4ป่ะ นั่นแหละท่านผู้ชมครับอย่าลืมข้อไหนข้อหนึ่งนะ งั้นไม่ได้นะท่านผู้ชมครับหนึ่งคนนะท่านผู้ชมทุกคนท่านผู้ชมอาจจะเป็นผู้โชคดีนะ เข้าใจปะ <coughs> นี่ฝาอะไรเนี่ย นะท่านผู้ชมครับ 1060 เพชรนะท่านผู้ชมครับฟรีๆเลยผมหนึ่งคนนะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะแจกทุกเดือนหรือว่าทุกอาทิตย์ต้องคิดอีกทีก่อนนะว่า จะมีเวลาว่างเปล่าเพราะช่วงนี้ก็ทำงาน มาใหม่ โอเคแล้วผม ไลค์ใหม่นะผมหนึ่งคือกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หนึ่งคือกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งสองคือเม้น UID ไว้แล้วก็เขียนเหตุผลทำไมถึงอยากได้เพชรเพราะเหตุผลอะไร สามคือ <coughs> ไปกดติดตาม Facebook ผมนะท่านผู้ชมครับ นะมี3ข้อ3ข้อแค่เนี้ยนะท่านผู้ชมครับ โอเค เรามา ลุ้นกันนะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะผมแจกจริงนะผมไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้อยากแจกบ้างนะผมเพราะว่าเล่นมาเยอะแล้วนะผมเพราะอยากได้ น้องๆที่แบบ ยังขอพ่อแม่คือแบบไม่มีตังค์จริงอ่ะคือแบบอยากมอบให้เขานะคือแบบ300เขาก็หายากนะเว้ยแบบไปแบบ ก็ได้แหละ นะถ้าผมคิดเหมือนกันไหม นะสำหรับคนที่มีแล้วก็อย่าเม้นนะมึงอย่าเม้นนะคนที่แบบฐานะรวยนะ <laughs> เนี่ยสงสารคนที่แบบไม่มีนะด้วยครับโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะผมบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ